สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูทราย คุณครูทรายจะพาไปเรียนรู้หน่วยขยับกายสบายชีวี แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะ เราไปฟังเพลงกำมือขึ้นแล้วหมุนๆกันเลย ไปกันเลยค่ะ
กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัว กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัว
เป็น ไงคะเด็กๆ สนุกไหมกับการเต้นประกอบเพลงกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุน เด็กๆรู้ไหมคะว่าเพลงที่คุณครูนำมาเนี่ยมีเนื้อหาเกี่ยวกับหน่วยขยับกายสบายชีวียังไง รู้ไหมคะ ค่ะ การที่เด็กๆได้เคลื่อนไหวประกอบเพลงก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่ง เด็กๆรู้ไหมคะว่าการออกกำลังกายหมายถึงอะไรคะ แล้วเราจะมีวิธีการออกกำลังกายอย่างไรบ้าง และประโยชน์ของการออกกำลังกายล่ะคืออะไร ติ๊กตอกติ๊กตอก การออกกำลังกายเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมสมรรถภาพทางกายหรือคงสภาพสมรรถภาพทางกาย ส่งเสริมการเติบโตและพัฒนาการของร่างกาย ส่งเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและระบบไหลเวียนเลือด และการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอยังช่วยส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันและสร้างเสริมสุขภาพจิตและยังลดความเครียดได้ด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้วใช่ไหมคะว่าการออกกำลังกายมีวิธีอะไรบ้าง และเด็กๆล่ะคะชอบออกกำลังกายด้วยวิธีอะไรคะ ว้าว วิธีที่เด็กๆบอกมานั้นมีเยอะแยะมากมายเลยหลายวิธีเลย เราลองมาสรุปพร้อมๆกันอีกครั้งนะคะ ว่าการออกกำลังกายมีวิธีอะไรบ้าง มีการออกกำลังกายแบบกายบริหารทั่วไป เช่น การยืดเหยียดกล้ามเนื้อ ตัวอย่างนะคะ การกระโดดตบ การยืดขา การยกขา การหมุนหัวไหล่ค่ะ และยังเป็นการอบอุ่นร่างกายก่อนที่เราจะออกกำลังกายหนักด้วยนะคะ รำมวยจีน การวิ่งเหยาะๆ การเต้นแอโรบิก โยคะ และการถีบจักรยานเพื่อสุขภาพค่ะ เด็กๆรู้หรือเปล่าคะว่าการพักผ่อนมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์คะ มีประโยชน์ไหมคะ มีประโยชน์นะคะ เพราะทำให้ร่างกายของเราได้พักผ่อนรู้สึกสดชื่นและอารมณ์แจ่มใสค่ะ แล้วสำหรับเด็กๆ เด็กๆมีวิธีการพักผ่อนอย่างไรบ้างคะ การพักผ่อนนะคะมีอยู่หลายวิธีมากมายเลย อยู่ที่ว่าเด็กๆจะเลือกวิธีการพักผ่อนแบบไหนที่เหมาะสมกับตัวเอง เช่น การนอนหลับ การเล่นเกม การฟังเพลง การวาดรูป การอ่านหนังสือ วันนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยขยับกายสบายชีวี เรื่องประโยชน์ของการพักผ่อนและการออกกำลังกายไปแล้ว เด็กๆก็มีหลายวิธีในการออกกำลังกายและการพักผ่อนมากมายเลย ก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเด็กๆจะเลือกวิธีไหนที่เหมาะสมกับตัวเองนะคะ ไม่ว่าเด็กๆนะคะจะเลือกวิธีไหนก็มีประโยชน์ต่อร่างกายของเรา ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง และทำให้สุขภาพจิตของเราอารมณ์ดีแจ่มใสด้วยค่ะ
สวัสดีเด็กๆ วันนี้มาอยู่กับพี่เสือ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันนะครับ ข้อที่ 1 ยาดาวิ่งรอบสนามตอนเช้าได้ 8 รอบ วิ่งตอนเย็นอีก 5 รอบ ยาดาวิ่งรอบสนามทั้งหมดกี่รอบครับ เราจะเขียนในรูปประโยคสัญลักษณ์คือ 8 บวก 5 เท่ากับเท่าไหร่ครับ ใช่แล้วครับ คำตอบคือ 13 ยาดาจะวิ่งรอบสนามทั้งหมด 13 รอบครับ ต่อไปข้อที่ 2 นะครับ มีกอบซื้อหนังสือมาทั้งหมด 16 เล่ม อ่านจบไปแล้ว 5 เล่ม มีกอบจะเหลือหนังสือที่ซื้อมาอ่านอีกกี่เล่มครับ เราจะเขียนในรูปประโยคสัญลักษณ์คือ 16 ลบ 5 เท่ากับเท่าไหร่ครับ ใช่แล้วครับ คำตอบคือ 11 ครับ มีกอบจะเหลือหนังสือที่ซื้อมาอ่านทั้งหมด 11 เล่มครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆ อย่าลืมฝึกทบทวนทำกันนะครับ พี่เสือลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
Hi kids ยินดีต้อนรับเด็กๆเข้าสู่รายการ English for Fun with Teacher น้ำว้าค่ะ วันนี้อยู่กับคุณครูน้ำว้าเองจำคุณครูได้ไหมเอ่ย วันนี้คุณครูน้ำว้าจะพาไปเรียนภาษาอังกฤษนอกสถานที่กัน ตื่นเต้นไหม เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพาไปที่ฟิตเนสนั่นเองค่ะ เพราะหัวข้อของเราในวันนี้ก็คือ exercise การออกกำลังกายนั่นเองค่ะ เดี๋ยวคุณครูน้ำว้าเนี่ยจะพาไปบุกฟิตเนสกัน แล้วจะไปถามคนในนั้นว่าทำไมเขาถึงชอบออกกำลังกายและเพราะอะไรนะคะ พร้อมไหมเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย โอเค ตอนนี้คุณครูเข้ามาในฟิตเนสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราเจอเป้าหมายแล้ว เดี๋ยวเราไปถามเขากันเลยว่าทำไมเขาถึงชอบออกกำลังกายเนาะ Hello, what's your name? Hello, I'm Anna. Nice to meet you, Anna. Can I ask you something? Yes, sure. What is it? Do you like exercise? Yes, I do, because it makes my body stronger. เมื่อกี้คุณครูไปสัมภาษณ์สาวชาวต่างชาติมานะคะ อันดับแรกคุณครูก็ถามชื่อเขาก่อนเลยเนาะ What's your name? What's your name? แปลว่าคุณชื่ออะไรใช่ไหมคะ เด็กๆยังจำได้เนาะ แล้วเขาก็ตอบกลับมาว่าอะไรคะเด็กๆ I'm Anna. I'm Anna แปลว่าฉันชื่อแอนนาใช่ไหมคะ แล้วคุณครูก็ถามต่อไปว่า Can I ask you something?
Can I ask you something? แปลว่า ขอฉันถามอะไรคุณหน่อยได้ไหมที่ต้องพูดประโยคนี้ก่อน เพราะว่ามันเป็นมารยาทเนาะ เราจะเข้าไปถามอะไรใครเขาเนี่ย เราก็ต้องถามความสมัครใจเขาก่อนเนาะว่าเขาสะดวกใจที่จะคุยกับเราไหม จะตอบคำถามของเราไหมนะคะ เด็กๆ แล้วทีนี้แอนนาเขาตอบกลับมาว่าอะไรนะ Yes, sure. What is it? Yes, sure ก็คือได้ได้สิคะได้เลยเนาะก็คือเป็นการตอบรับนั่นเองนะคะ แล้วเขาก็พูดต่อมาว่า What is it? What is it? ก็คืออะไรหรอที่จะถามอะเนาะ Yes, sure. What is it? ได้ได้เลย ว่ามาเลยคืออะไรหรอคะ ประมาณนี้นะคะ และมาถึงประโยคที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือ Do you like exercise? Do you like exercise? พูดตามคุณครูนะคะ Do you like exercise? แปลว่า คุณชอบออกกำลังกายไหม แล้วเมื่อกี้แอนนาเขาตอบกลับคุณครูว่าอะไรนะ Yes, I do because it makes my body stronger. ทีละประโยคเนาะ Yes, I do แปลว่าฉันชอบออกกำลังกายนะคะ เป็นการตอบรับเนาะ เพราะว่าคุณครูถามขึ้นต้นประโยคว่า Do you like exercise? ถามขึ้นต้นว่า do ก็ต้องตอบกลับว่า do เช่นกันนะคะ Yes, I do ฉันชอบค่ะ แล้วแอนนาก็พูดต่ออีกว่า because it makes my body stronger แปลว่า เพราะว่ามันทำให้ร่างกายของฉันแข็งแรงขึ้น เขาก็เลยชอบออกกำลังกายนั่นเองค่ะ Because it makes my body stronger เพราะว่ามันทำให้ร่างกายของฉันแข็งแรงขึ้นค่ะเดี๋ยวเราลองไปสุ่มถามอีกสักคนดีกว่าเนาะคุณครูเจอเป้าหมายแล้วค่ะ มีผู้หญิงคนหนึ่งเนาะชาวต่างชาติกำลังนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่นะคะ คุณครูคิดว่าเขาน่าจะมารอเพื่อน เดี๋ยวเราลองไปถามกันเนาะว่าเขาชอบออกกำลังกายไหม Hello, what's your name? Hello, I'm Lena. Hello, Lena. Do you like exercise? No, I don't, because I feel tired. Thank you so much, Lena. โอเค เมื่อกี้คุณครูนะคะ เข้าไปถามชาวต่างชาติที่ชื่อลีน่านะคะ คุณครูถามเขาเหมือนกับที่ถามแอนนาเลยว่า Do you like exercise? ก็คือคุณชอบออกกำลังกายไหม แล้วลีน่าเขาตอบกลับมาว่า No, I don't ก็คือเขาไม่ชอบออกกำลังกายนั่นเอง เราจะพูดรูปปฏิเสธได้ว่า No, I don't.
แล้วลีน่าเขาก็พูดต่ออีกว่า because I feel tired แปลว่า เพราะว่าฉันเหนื่อย because I feel tired เพราะว่าฉันเหนื่อย ก็คือลีน่าเนี่ยเขาไม่ชอบออกกำลังกาย เพราะว่าเขาเหนื่อยนั่นเองค่ะ แล้วเด็กๆล่ะคะ ชอบออกกำลังกายกันหรือเปล่า Do you like exercise? Topic ต่อไปของเราในวันนี้ก็คือ relaxing คือการพักผ่อน การผ่อนคลายนะคะ เด็กๆยกตัวอย่างให้คุณครูน้ำว้าฟังได้ไหมเอ่ยว่าการผ่อนคลายเนี่ยมีอะไรบ้างที่เราคิดว่ามันเป็นการพักผ่อนผ่อนคลายสำหรับเราเนาะ relaxing หรือว่าการพักผ่อนนะคะ ก็คือกิจกรรมที่เราทำแล้วรู้สึกผ่อนคลายนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการนอน การดูทีวี การอ่านหนังสือ การฟังเพลง การเล่นเกม การวาดรูป หรือว่าอีกเยอะแยะมากมายเลยบนโลกใบนี้ที่เด็กๆชอบทำ ที่เด็กๆทำแล้วรู้สึกผ่อนคลาย เดี๋ยวคุณครูน้ำว้านะคะ จะไปสัมภาษณ์แอนนากับลีน่าเหมือนเดิมว่ากิจกรรมที่ทั้งสองคนทำแล้วรู้สึกผ่อนคลายเนี่ยคืออะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวไปเริ่มที่แอนนากันเลย Anna, what are the things you do for relaxing? I relax by reading books. เมื่อกี้คุณครูน้ำว้านะคะ ถามแอนนาว่า What are the things you do for relaxing? What are the things you do for relaxing? สิ่งที่คุณชอบทำที่ทำให้ตัวเองรู้สึกผ่อนคลายคืออะไร แล้วแอนนาก็ตอบกลับคุณครูมาว่า I relax by reading books. เด็กๆลองพูดตามคุณครูนะคะ I relax by reading books. อีกรอบหนึ่งนะคะ I relax by reading books. ฉันรู้สึกผ่อนคลายจากการอ่านหนังสือ ก็คือแอนนาเนี่ยเขาชอบอ่านหนังสือนั่นเอง เขาอ่านหนังสือแล้วเขารู้สึกผ่อนคลายสบายใจค่ะ เดี๋ยวเราไปถามลีน่าต่อกันเลยเนาะว่าสิ่งที่ทำให้ลีน่าเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายคืออะไร So what are the things you do for relaxing, Lena? I relax by listening music.
เมื่อกี้นะคะคุณครูน้ำว้าก็ถามลีน่าเหมือนที่ถามแอนนาเลยว่า What are the things you do for relaxing? สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายคืออะไร ลีน่าตอบกลับคุณครูมาว่า I relax by listening music ก็คือเขาชอบฟังเพลงนั่นเองนะคะ listening music ชอบฟังเพลง อ่ะเด็กๆลองพูดตามคุณครูพร้อมกันช้าๆนะ I relax by listening music อีกรอบนะคะ I relax by listening music สิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกผ่อนคลายก็คือการฟังเพลง ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการทัวร์ฟิตเนสของเราในวันนี้เนาะ โดย topic ที่คุณครูน้ำว้ายกมาก็คือ 1. Exercise การออกกำลังกาย และ 2. Relaxing การผ่อนคลายนะคะ โดยวันนี้เด็กๆจะได้ทั้งการถามประโยคคำถามเนาะว่าคุณชอบออกกำลังกายไหม Do you like exercise? Do you like exercise? โดยการตอบกลับเนี่ยจะสามารถตอบกลับได้ 2 แบบนะคะ แบบที่ 1 ก็คือเป็นการตอบรับเนาะ จะพูดว่า Yes, I do. Yes, I do. ใช่ ฉันชอบออกกำลังกาย และการตอบกลับแบบที่ 2 ก็คือเป็นการปฏิเสธนั่นเองค่ะ จะพูดได้ว่า No, I don't. No, I don't. ฉันไม่ชอบออกกำลังกาย และอีก topic หนึ่งก็คือ relaxing การผ่อนคลายนะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้วิธีการถามเนาะว่าเวลาที่เราอยากจะถามเขาเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยว่าสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายคืออะไร ก็จะถามได้ว่า What are the things you do for relaxing? ยาวนิดนึงเนาะ What are the things you do for relaxing? แปลว่าสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายคืออะไรคะ โดยการตอบกลับเนี่ยก็จะสามารถพูดได้ว่า I relax by จุดจุดจุด I relax by จุดจุดจุดแล้วก็ตามด้วยสิ่งที่เด็กๆชอบทำหรือว่าทำแล้วเรารู้สึกผ่อนคลายนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างนะ I relax by reading books. I relax by reading books. สิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกผ่อนคลายก็คือการอ่านหนังสือ หรืออีกตัวอย่างหนึ่ง I relax by listening music. I relax by listening music. สิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกผ่อนคลายก็คือการฟังเพลงนั่นเองค่ะ เด็กๆต้องอย่าลืมฝึกท่องฝึกพูดภาษาอังกฤษเป็นประจำนะคะ จะได้เก่งๆ แล้วพบกับ Teacher น้ำว้าได้ใหม่ในรายการ English for Fun with Teacher น้ำว้าสำหรับวันนี้ Goodbye, see you next time.
สวัสดีเด็กๆ ตอนนี้เป็นช่วงคำศัพท์ท้ายหน่วยการเรียนรู้ เด็กๆพร้อมหรือยัง ไป เริ่มกันเลยที่คำแรก คำที่หนึ่ง exercise exercise การออกกำลังกาย E X E R C I S E exercise การออกกำลังกาย คำต่อไป strong strong แข็งแรง S T R O N G strong แข็งแรง Tired tired เหนื่อย T I R E D tired เหนื่อย Happy happy มีความสุข H A P P Y happy มีความสุข Reading books reading books การอ่านหนังสือ R E A D I N G reading B O O K S books reading books การอ่านหนังสือ Listening music, listening music การฟังเพลง L I S T E N I N G listening M U S I C music listening music การฟังเพลง relaxing relaxing ผ่อนคลาย R E L A X I N G relaxing ผ่อนคลาย aerobics aerobics การเต้นแอโรบิก A E R O B I C S aerobics การเต้นแอโรบิก run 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 วิ่ง R U N run วิ่ง คำสุดท้ายแล้ว walk walk เดิน W A L K walk เดิน จบกันไปแล้ว เด็กๆต้องอย่าลืมฝึกทบทวนคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่พี่หลามสอนในวันนี้นะ รู้เปล่าจะได้เก่งๆเฮ้ยถึงเวลาอาหารของพี่หลามแล้วเนี่ย ขอตัวไปล่าอาหารก่อนนะ บ๊ายบาย